อีกหนึ่งคนนะครับที่ถูกกระแสข่าวถูกชาวเน็ตจับไปเชื่อมโยงเรื่องมือที่3นะครับที่ทำให้ความสัมพันธ์ของพี่อั้มพัชราภากับไฮโซพกเนี่ยระหองระแหงกันเขามีการเปิดเผยอักษรย่อมาคือมอม้าครับทีนี้นางเอกคนไหนมอม้าก็ซวยสิครับโดนจับเชื่อมโยงไปหมดเช่นเดียวกับพี่มินพีชญาวัฒนามนตรี พี่มินพีชญาออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ได้แสบเหมือนกันนะครับเรียกได้ว่าเดือดเหมือนกันนะครับถูกไปโยงว่าไปเป็นมือที่3ของพี่อั้มแล้วก็พี่พกเนี่ยนะครับซึ่งเจ้าตัวก็ยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องจริงและปฏิเสธเรื่องนี้ครับนี่ครับงานนี้ก็ถูกเดากันไปต่างๆนานานะครับว่าเป็นใครซึ่งก็มีการเปิดเผยอักษรย่อเพิ่มว่าเป็นนางเอกมอม้าทำเอามีรายชื่อนักแสดงสาวหลายคนที่ถูกไปเชื่อมโยงครับ ก็คือหนึ่งในนั้นก็คือสาวมินพีชญานะครับที่งานเข้าเลยจนกระทั่งต้องออกมาเคลียร์เรื่องนี้นะครับเปิดใจให้ฟังบอกว่า กับข่าวนี้เนี่ยตกใจมากครับแล้วก็งงมากว่าอยู่ดีๆเนี่ยหวยมาออกที่เธอได้ยังไง เพราะมินเองก็อยู่ของมินเฉยๆตอนแรกมีพี่ๆเพื่อนๆที่สนิทหลายคนส่งข่าวนี้มาให้อ่านมีข่าวลือว่านางเอกมอม้าแย่งแฟนนางเอกซุปตา มินเองก็ยังเฉยๆนะเพราะเราไม่ได้เกี่ยวอะไรอยู่แล้ว แต่ไปๆมาๆมีคนเข้ามาคอมเมนต์ใน IG ของมินเข้ามาไดเรกข้อความใน IG เราก็เลยรู้สึกไม่ดี ขอชี้แจงเรื่องตรงนี้เลยนะว่าข่าวลือนี้ไม่ใช่มินแน่นอน 1,000,000% มินขอร้องว่าอย่าดึงมินเข้าไปเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้ด้วยเลยเราอยู่ของเราเฉยๆและที่ผ่านมามินก็ย้ำมาตลอดว่าตอนนี้เราเองก็ยังโสดและถึงจะมีคนคุยอยู่อย่างที่เราเคยให้สัมภาษณ์ไปหลายๆครั้งแต่เราก็ไม่เคยคุยกับใครที่มีแฟนแล้วหรือคิดที่จะไปแย่งแฟนใครแน่นอน นี่ ซึ่งเรื่องนี้ก็ถือว่าจบไปได้แล้วครับเพราะว่าตัวของ ไฮโซพกก็ออกมาชี้แจงเรื่องนี้ครับว่าได้ยุติความสัมพันธ์กับสาวอั้มพัชราภามาแล้วระยะหนึ่งนะครับแล้วก็ไม่เคยมีเรื่องมือที่3เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับเป็นเหตุผลของคนสองคนที่ตัดสินใจร่วมกันนี่ก็ถือว่าจบนะครับไม่ต้องไปเชื่อมโยงใครแล้วเดือดร้อนกันหมดก็ ไฮโซพกโพสต์เองนะครับยืนยันว่าไม่มีเรื่องมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้องเราก็ไม่เคยคิดว่าจะมีเรื่องพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตด้วยในระหว่างที่คบหากับพี่อั้มให้เกียรตินะครับแล้วก็เป็นผู้หญิงที่ดีมาโดยตลอดด้วย